สวัสดีค่ะ พี่ชื่อกุ๊กกิ๊ก เป็นรองประธานคณะกรรมการสภานักเรียน โรงเรียนพร้าววิทยาคมค่ะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้พี่จะพาน้องๆมาทำความรู้จักกับรองประธานและประธานของทั้งสองพรรคค่ะ โดยพรรคที่หนึ่งนะคะ มีชื่อว่าพรรค We Are Artist ค่ะ และพรรคที่สองมีชื่อว่า Union P ค่ะ เราไปทำความรู้จักกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวนันนิชา อินตาทอง ชื่อเล่นแคนดี้ ดำรงตำแหน่งประธานพรรคที่หนึ่ง พรรค We Are URDIT ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวธัญลักษณ์คารา ชื่อเล่นบุ๋มบิ๋ม ดำรงตำแหน่งรองประธานพรรคคนที่หนึ่ง พรรค We Are URDIT ค่ะ
สวัสดีครับ กับผมนายชัยพัฒน์ พลคำ ชื่อเล่นชื่อบี ดำรงตำแหน่งประธานพรรคที่สอง พรรคยูเนียนพีครับ
สวัสดีครับ ผมนายอัจฉริยะเดชนนาค ชื่อเล่นโซดาครับ ดำรงตำแหน่งรองประธานพรรคที่สอง พรรคยูเนียนพีครับ
ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็ได้ทราบชื่อของประธานและรองประธานของทั้งสองพรรคเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พี่อยากทราบจังเลยค่ะ ว่าทำไมน้องๆถึงอยากมาเป็นสภานักเรียนกันคะ
ค่ะ เพื่อจะรวมพร้าววิทยาคมให้เป็นหนึ่งเดียว และพวกเราอยากมีส่วนร่วมในการช่วยพัฒนาโรงเรียนค่ะ
และพวกเราก็อยากส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่มีประโยชน์ต่อนักเรียนและส่วนรวมให้ดีและโดดเด่นขึ้นค่ะ
ครับ ผมก็อยากจะนำศักยภาพที่ตัวเองมีมาเป็นอีกหนึ่งแรงในการช่วยพัฒนาโรงเรียนครับ
และผมมองว่าศักยภาพของผมนั้นสามารถพัฒนาโรงเรียนได้อีกมากมายครับ
จากที่พี่ได้ยินชื่อของทั้งสองพรรคซึ่งมีความน่าสนใจเป็นอย่างมากค่ะ พี่อยากทราบว่ามีความหมายและเกี่ยวข้องกับการทำงานอย่างไรคะ
ความหมายของพรรค We Are URDIT นะคะ URDIT มาจาก U Unity ความสามัคคี
K Knowledge มีความรู้ D I Discipline มีวินัย T Talented มีความสามารถค่ะ
หมายความว่าพรรคของเราสามัคคี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ในการทำงาน และมีความสามารถที่จะเป็นผู้นำค่ะ
ครับ Union ที่แปลว่าการรวมกันความสามัคคี P ที่แปลว่า proud หรือ Positive ที่แปลว่าบวก นำคำทั้งสองคำมารวมกันจะได้คำว่า Union P ที่แปลว่าความสามัคคีของคนโรงเรียนพร้าววิทยาคมครับ
แล้วนำคำทั้งสองคำมารวมกันจะได้คำว่า up ที่แปลว่าขึ้น ก็เหมือนกับการยกระดับความเป็นพร้าววิทยาคมให้ดียิ่งขึ้นครับ
ในแต่ละพรรคมีจำนวนสมาชิกทั้งหมด ยี่สิบ คน ซึ่งเป็นจำนวนที่มากเลยทีเดียวค่ะ พี่อยากทราบว่าน้องๆ มีการชักชวนเพื่อนๆ ให้มาเข้าร่วมพรรคอย่างไรคะ
ค่ะ เนื่องจากมีกลุ่มเล็กๆ ที่สนใจจะลงสมัคร ดังนั้นพวกเราจึงได้เล็งเห็นถึงศักยภาพของหลายๆ คน และมองว่าศักยภาพของคนไหนตรงกับตำแหน่งต่างๆ ของพรรคมากที่สุด และได้เชิญชวนมาร่วมเป็นสมาชิกพรรคนี้ค่ะ
ครับพรรคของเราได้เล็งเห็นศักยภาพของเพื่อนๆในทีม และได้ไปสอบถามเพื่อนๆว่า มีความสมัครใจสนใจจะลงสมัครกับพวกเราไหม
โดยเพื่อนๆมีความสนใจตรงกัน และได้เข้าร่วมพรรคอย่างสมัครใจครับ
ถ้าน้องๆ ได้รับเลือกเป็นคณะกรรมการสภานักเรียน โรงเรียนพร้าววิทยาคม สิ่งแรกที่น้องๆ จะทำคืออะไรคะ
ค่ะ สิ่งแรกที่พวกเราจะทำนะคะ คือการทำตามนโยบายที่แจ้งให้ทุกคนทราบ เพื่อแสดงให้เห็นว่าเราสามารถทำได้จริง และเพื่อให้ทุกคนเห็นศักยภาพของเราที่จะพัฒนาโรงเรียนได้ค่ะ
พวกเราจะทำงานอย่างต่อเนื่อง ทั้งงานที่ได้รับมอบหมาย ในเวลาทำงาน นอกเวลาทำงานให้เต็มที่ และพวกเราจะเป็นมิตรไมตรีต่อทุกคนในโรงเรียนพร้าววิทยาคมครับ
ตอนนี้นะคะเราก็ได้รู้จักชื่อของประธานและรองประธานในแต่ละพรรคเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และท้ายคลิปนี้พี่อยากจะเชิญน้องทั้งสองพรรคมาร่วมเชิญชวนพี่น้องชาวม่วงขาวพร้าววิทยาคม ให้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งค่ะ
สามัคคี มีวินัยใฝ่เรียนรู้ สู่ความสามารถ อย่าลืมเลือกเบอร์หนึ่งนะคะ
We are URDIT ค่ะ
เลือกเบอร์สองเพื่ออัปเกรด upskill up level แล้วเราจะเติบโตไปด้วยกัน
อย่าลืมกันนะคะ เพราะทุกเสียงคือพลังที่จะทำให้พวกเราพัฒนาค่ะ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ หนึ่ง คน หนึ่ง สิทธิ์ หนึ่ง เสียง เข้าคูหากาเบอร์เดียว สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ